คำแถลงข่าว ชมรมรักษ์มุกดาหาร โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร เรื่องกรณีเจ้าหน้าที่รัฐวางตัวไม่เป็นกลางทางการเมือง และถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความนิยมทางการเมือง ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร ในนามองค์กรภาคประชาชน ซึ่งก่อตั้งขึ้น ตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มีภารกิจสำคัญในการเฝ้าระวังตรวจสอบ และปกป้องผลประโยชน์สาธารณะ โดยเฉพาะการตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับเพื่อป้องกันมิให้มีการบิดเบือน หรือนำตำแหน่งหน้าที่ราชการไปแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ชอบธรรม ในช่วงที่ผ่านมาชมรมได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนนักวิชาการด้านการเมืองท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาชนหลายแห่งว่า มีเจ้าหน้าที่ปกครองท้องที่ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบางรายปรากฏ พฤติการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่มีลักษณะสนับสนุนและเอื้อประโยชน์ต่อบุคคล ซึ่งเป็นอดีตเลขานุการนักการเมืองรายหนึ่ง และภริยาซึ่งทั้งสอง ได้ประกาศตนอย่างเปิดเผยว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1และเขตจังหวัดมุกดาหาร หลักฐานที่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์อยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ อาทิ Facebook ส่วนตัวของบุคคลดังกล่าว และเครือข่ายที่เผยแพร่สู่สาธารณะพบภาพถ่ายและข้อความที่บ่งบอกถึงการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐในการมอบสิ่งของแก่ประชาชนในงานพิธีกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ โดยมีการสื่อสารว่ากระทำไปในนามหรือแทนตัวบุคคลทางการเมืองดังกล่าว ทั้งที่บุคคลนั้นไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดในระบบราชการไม่ใช่เจ้าพนักงานปกครอง และไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะเข้ามามีบทบาท ในกิจกรรมของรัฐแต่อย่างใด พฤติการนี้เป็นการบั่นทอนหลักความเป็นกลางทางการเมืองของเจ้าหน้าที่รัฐ และสะท้อนถึงการใช้เจ้าหน้าที่รัฐเป็นเครื่องมือสร้างความนิยมทางการเมืองอย่างแยบยล ซึ่งหากปล่อยให้ดำรงอยู่ต่อไปจะสร้างความเข้าใจผิดแก่ประชาชนว่าเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่มีความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์กับบุคคล หรือพรรคการเมืองบางฝ่ายนำไปสู่การบิดเบือนกระบวนการประชาธิปไตยและทำลายความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน การกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 มาตรา 82 อนุ 19 ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องวางตนเป็นกลางทางการเมือง และมาตรา 83 อนุ ที่ห้ามมิให้อาศัยตำแหน่งหน้าที่เพื่อหาผลประโยชน์ให้แก่ตนเองหรือผู้อื่นอีก ทั้งยังอาจเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งบัญญัติห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนร่วมในการกระทำอันเป็นการหาเสียงหรือช่วยเหลือผู้สมัคร เพราะถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคในการแข่ง งันขันทางการเมือง ในอีกด้านหนึ่ง พระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 กำหนดให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัด ในฐานะผู้รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่หากบุคคลเหล่านี้ยอมสยบต่ออิทธิพลทางการเมือง และปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะที่บิดเบือนย่อมถือเป็นการลดทอนเกียรติภูมิของตำแหน่งบั่นทอน มาตรฐานความเป็นกลางและสร้างบรรทัดฐาน อันอันตรายต่อระบบราชการ นอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยังบัญญัติไว้ชัดเจน มาตรา 41 รับรองสิทธิของประชาชนในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์มาตรา 50 กำหนดหน้าที่ของบุคคล และเจ้าหน้าที่รัฐในการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต และมาตรา 53 บัญญัติว่ารัฐต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความเป็นธรรมหากการละเมิดเช่นนี้ไม่ได้รับการตรวจสอบหรือแก้ไขย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อหลักนิติธรรม และเสถียรภาพของระบบราชการ ชมรมรักษ์มุกดาหารจึงขอเรียกร้องต่อนายอำเภอดอนตาล ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในพื้นที่ให้เร่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการเพื่อพิจารณาและชี้แจงต่อสาธารณชนว่าพฤติการดังกล่าว เป็นการกระทำโดยรู้เห็นเป็นใจของเจ้าหน้าที่รัฐจริง หรือเป็นเพียงการถูกแอบอ้างโดยนักการเมือง หากพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดจริง สมควรดำเนินการลงโทษทางวินัยและกฎหมายอย่างเด็ดขาด แต่หากเป็นเพียงการถูกแอบอ้างควรรีบชี้แจงเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของเจ้าหน้าที่ที่ถูกกล่าวหา การดำเนินการดังกล่าวเป็นการปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมรักษามาตรฐานความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่รัฐ และธำรงไว้ซึ่งศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบราชการท้องถิ่น ด้วยความเคารพและศรัทธาในพลังอำนาจของประชาชน ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร